เรื่องดีๆทั่วไทยในช่วงนี้คุณผู้ชมคะใครว่ากระทงเนี่ยต้องลอยในน้ำได้อย่างเดียวนะอาจจะไม่จริงเสมอไปนะคะเพราะว่าล่าสุดที่วัดดังจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะเขาได้ร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงสวรรค์ตามรอยอารยธรรมพื้นถิ่นโบราณหนึ่งเดียวในไทยและหนึ่งเดียวในโลกค่ะ
เล็งก็ว่าตรงแล้วนะเนี่ย ที่ตอนลอยขึ้นไปเนี่ยแต่เฮ่ไปทางไหนแค่นั้น
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมที่เรียกว่าการลอยลูกโป่งกระทงสวรรค์นั่นเองนะคะของวัดเขาพระศรีสรรเพชญารามพิกัดอยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะโดยทางวัดนะคะก็จะจัดเตรียมกระทงสวรรค์ลูกโป่งเอาไว้ในราคาห้าสิบบาทนะก็เป็นการเข้าวัดทำบุญไปนะจากนั้นค่ะก็จะให้นำไปลอยโดยทางวัดนะคะก็จะทำห่วงไว้ หากกระทงสวรรค์ของใครลอยเข้าห่วงก็จะได้รางวัลที่ทางวัดเตรียมไว้ในแต่ละรอบได้ไปเลยนะคะซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าต้องพกดวงมานิดหนึ่งนะคะ สำหรับประเพณีลอยกระทงสวรรค์วัดเขาพระศรีสรรเพชญารามนะคะก็นับว่ามีแห่งแรกแล้วก็แห่งเดียวในโลกนะจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง ค่ะแล้วก็สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะเป็นปีที่ หกสิบสามโดยเชื่อกันว่าจะเป็นการลอยทุกข์ลอยโศกลอยสิ่งไม่ดีให้มันหายไปค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ โดยงานลอยกระทงสวรรค์นี้นะคะก็จะจัดขึ้นนะไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนดังนั้นยังมีเวลานะคะคุณผู้ชมถ้าใครกำลังมีแพลนจะไปสุพรรณบุรีก็อย่าลืมไปร่วมงานนี้นะคะ หลังจากลอยกระทงสวรรค์แล้วค่ะ สิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือนะคะพุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่ก็จะมานมัสการปิดทองกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสังสีสรรเพชร พระพุทธไสยญาติสมัยทวารวดีอายุนับ หนึ่งพัน ปีเพื่อขอโชคลาภหน้าที่การงานแล้วก็มักจะประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยล่ะค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมไปกันได้นะคะลอยกระทงสวรรค์ค่ะที่วัดเขาพระศรีสรรเพชญารามอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ